คุณแม่ดุษนันท์ จักรชัยจักรเดชชัย
กฐินวัดดอยนะคะ วันนี้
คุณแม่ดุษนันท์จักรเดชชัย บริษัทหมื่น ตำพึง
คนเยอะมากค่ะ
คอร์ปอเรชั่น
คนเยอะมาก
บริษัท WYN คอร์ปอเรชั่น ภาษาบาลีว่ากาเลททันติสัพปัญญาวทัญญู วิญญูชน นักบุญผู้ฉลาดนักปราชญ์ผู้มองการไกล รู้จักทำบุญเมื่อมีโอกาส
เสียบต้นเงินกับ ลุงนนท์นะคะ น้องเฟส ต้นเงิน นางนงคาน นายอนุชัยนงคาน เวสีเด็กหญิงกัลยาพรศรีจันทร์ กฐินวัดดอยนะคะ วันนี้มาแห่กฐินวัดดอยด้วยกันนะคะ ต้นเงินเยอะแยะเลยค่ะวันนี้ จะไปหากินไอ้โรงทานแล้วสั่นเด็กๆ พากันมาเสียบต้นเงินแล้วก็จะลงไปหากิน ของโรงทานว่าสั่นเพิ่นว่า สาว